ต้องไปเริ่มกันที่จ่าฝูงครับ
โอ้เราให้เครดิตจ่าฝูงก่อนนะคะอาร์เซนอล
สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆนะครับผมอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับอาร์เซนอลปรับทัพ3ตำแหน่งนะครับมาตินโอเดกาดโนนี่มาดูเอเก้เบนไวท์ได้สตาร์ทส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับปรับทีมจากที่ชนะเบอร์ลี่ถึง 5 ตำแหน่งนะครับก็ส่งริสเนลสันแนวรุกที่ยืมจากอาร์เซนอลนะครับลงเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าห้ามพบกับต้นสังกัดนั่นเองเกมครึ่งแรกมีนะ1ลูกครับนาที
อือหือ
11นี่ไฮไลท์มันไวนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
ค่ะ
กำลังขอความกรุณาเพิ่มอยู่ <laughs> ขอกัน on air ด้วย <laughs> ไม่รู้ผู้บริหารดูอยู่หรือเปล่า <laughs> นะครับอาร์เซนอลขึ้นนำ 1-0 ครับเบนไวท์เปิดให้มิเกลเมริโน่นี่ก็มงจังนะครับมงเข้าไปอีกแล้วครับเป็นประตูที่ 3 ของเขาในฤดูกาลนี้แล้วครับครึ่งหลังในช่วงทดเจ็บนะครับ เจ้าบ้านมาได้อีก 1 ลูกเมริโน่จ่ายให้ซาก้านะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วง 30 นาทีซ้าย สุดท้ายนะครับก็ซัดปิดกล่องให้อาร์เซนอลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปก็ถือว่าสบายเหมือนกันนะครับ2-0 ยืดช่องว่างหนีแมนซิตี้ไปเป็น 5 แต้มเท่าเดิมนะครับหลังจากที่เมื่อวานโดนไล่จี้มา 2 แต้มนะครับผม
ค่ะ โอ้แต่ว่าค่ะ
มันมีสถิติที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับมิเกลเมริโน่ครับยิง 1 จ่าย 1 นะครับเป็นสถิติทำสถิติเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ทำประตูเยอะสุดในรอบปี 2025 นะครับ 9 ประตู แบ่งเป็นครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว 6 ประตูฤดูกาลนี้อีก 3 ประตูนอกจากนี้เนี่ยนะครับลูกโหม่งของมิเกลเมริโน่นะครับที่เป็นประตูขึ้นนำ 1-0 เนี่ยยังทำให้เจ้าตัวนะครับเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูจากลูกโหม่งได้เยอะสุดประจำปีนี้ด้วยครับ 2025 ที่ 6 ประตูด้วยกันนะครับ
อื้อหือก็
สุดยอดจริงๆมี
เป็นคนที่ช่วยกอบกู้สถานการณ์ของอาร์เซนอลได้ในหลาย ๆ ครั้งนะ ต้องยอมรับจริง ๆ นะคะว่าเมริโน่เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นกองหน้าจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก
ครับ ใช่
ๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่มีเมริโน่เนี่ยอาร์เซนอลก็อาจจะยวบได้เหมือนกันในบางเกมเหมือนกันนะ
นะครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วนี่เห็นชัดเลยนะครับทั้งไคฮาแวร์ตซ์ทั้งเชซุสที่เจ็บจนเขาต้องมารับบทบาทเป็นกองหน้าจำเป็นนะครับซีซั่นนี้ก็มาอีกแล้วนะครับเจ็บกันหมดนะครับกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับก็เป็นมิเกลเมริโน่ลงมาช่วยทีมเอาไว้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บค่ะ
นะครับผม
เป็นปัญหาที่อาร์เซนอลทำยังไงก็สลัดไม่หลุดสักทีนะพี่ซีน
ครับ
กับการที่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพราะก่อนหน้านี้2เซนเตอร์หลักเนี่ยเจ็บไปละ
ครับ
ก็คือทางซาลิบา แล้วก็กาเบรียล มากัลเยสที่นั่งอยู่ที่มานั่งสำรองเมื่อคืนนี้
ครับ
แต่เมื่อวานอีกหนึ่งกองหลังเจ็บเพิ่มอีกแล้วค่ะ
มอสเกรา
โอ้โห แล้วมันมีช็อตที่อุ่นเห็นภาพที่เขาตัดไปอะตอนที่มอสเกราเจ็บใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วกล้องก็จับไปที่ซาลิบากับกาเบรียลพอดี นั่งดูอยู่แล้วแบบทั้งสองคนออกอาการว่า
โหแล้วเอาจริงๆนี่ภาพนี้นี่
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
flashback แฟนบอลอาร์เซนอลมากนะครับเพราะว่า สองซีซั่นก่อนนี่นำมาอยู่ดีๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปพลาดเพราะว่ากองหลังมาทยอยเจ็บกันแบบนี้นะครับ
อือหือ
งานจะเข้าเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย4เกม5เกมในรอบ10วันเนี่ย
นี่ไงทีมงานเราไวมากนะคะ
โอ้ งานเข้ามากโหทีมงานเรามีภาพมาให้ด้วย
ใช่ส่งปุ๊บขึ้นปั๊บ
หน้าก็เซ็งๆ อุตส่าห์จะฝากฝังน้องครับน้องดันมาเจ็บเพิ่มไปอีกคนนึงนะครับคุณรันเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ๋อเดี๋ยวผมเฝ้าถ้วยให้เองครับ ไม่เอาสิ
<laughs>
ปีนี้เราต้องได้แล้วโอ้โหนะครับผม
เอามาดูมิเกลอาร์เตต้าค่ะอาร์เตต้าบอกว่าเกมนี้ค่ะค่อนข้างจะน่าอึดอัดนะคะเพราะว่าสิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการก็คือการทุ่มบอล
หลังเกม ครับ ครับ
แต่ว่าทางฝั่งของลูกทีมเขาเองเนี่ยก็สามารถครองเกมแล้วก็สร้างโอกาสทองได้มากมายเลยนะคะส่วนลูกโหม่งของเมริโน่เนี่ยอาร์เตต้าก็ชมเลยว่าเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะคะเพราะว่าทำได้อีกครั้งหนึ่งแล้วในวันนี้นี่ไม่ใช่แค่ประตูที่ยอดเยี่ยมนะคะแต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่คุณภาพแล้วก็การจบสกอร์ที่ดีมากๆนะคะของเมริโน่นั่นเอง
ครับ
ส่วนเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยนะคะสื่อก็ถามอาร์เตต้าถึงประเด็นนี้อาร์เตต้าบอกว่า ก็ยอมรับนะว่ามีกังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทั้งเดคลันไรซ์นะคะ
กังวล โอ้โห เนี่ยคนนี้แหละสำคัญ
ไรซ์นี่คือ the แบกของทีมจริงๆนะคะแล้วก็ต้องรอเช็คอาการนะคะรวมไปถึงมอสเกราที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะรอดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากการประเมินของทีมแพทย์นะคะซึ่ง ถ้าต้องพักเนี่ยนะก็ส่งผลกระทบต่อทีมแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้ก็มีทั้งซาลิบาแล้วก็มาร์กเยสที่เจ็บไปก่อนแล้วนะคะส่วนตรงกลางถ้าเกิดว่าไม่มีเดคลันไรซ์สักคนเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าปวดหัวแต่อย่างหนึ่งนะที่อุ่นคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะใจฟูขึ้นมาก็คือเบนไวท์ค่ะ
โอเคยังพอคือมีผู้เล่นเจ็บทยอยเจ็บแต่ว่ามีผู้เล่นที่ทยอยกลับมา
อือหือ ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็คงจะต้อง rotation กันสักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ยจะเจอกับเกมใหญ่นะครับ
ค่ะ
จะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่กำลังแรงด้วยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ
อือหือ
สำหรับอาร์เซนอลก็ถือว่า ยินดีด้วยนะครับจ่าฝูงนะครับพี่เถียนเดินยืดเลยเมื่อเช้านะครับทักไม่ค่อยหันด้วยเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจองตั๋วไปหรือยังนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จองตั๋วไปอังกฤษหรือยังนะสำหรับช่วงปิดซีซั่นนี้แต่ว่าเมื่อวานอ่ะก็เชื่อจริงๆนะคะว่าแฟนๆอาร์เซนอลหลายคนน่าจะ happy กับการที่ได้เห็นเบนไวท์กลับมาเป็นตัวจริงในรอบหลายเดือนแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีมาก
นะครับผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับจ่าฝูงนะครับยืดแต้มออกไปเป็น5แต้มเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าคุณจะอยู่เป็นจ่าฝูงไปยาวๆจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะครับผมอันนี้อวยพรจากใจเลยนะ
ๆค่ะ ค่ะโอ้โห จากใจเลยเหรอคะ
จากใจเลยนะครับคุณรันเห็นหน้าผมไหม
โอเค
<laughs>